อาจารย์เจาะ เจาะเครื่อง
แล้วแต่ก่อนเป็นยังไงครับ
แต่ก่อนนอนอยู่ในห้องครับไม่มีอะไรเลยรถก็ไม่มีเตียงก็ไม่มี
อืม ออกไปไม่ได้
นอนที่พื้น
นอนที่พื้นเลย นี่ พี่หน่อคำมาช่วยอะไรได้บ้างอะฮะ
ได้ก็ได้
อ่า อ๋อ นี่ <laughs> พี่พูนทรัพย์เขียนไว้เลยนะครับ พี่พูนทรัพย์บอกว่า พี่หน่อคำช่วยเหลือผมมาตลอดหลายปีแล้วครับ เช่นติดต่อให้ผมได้รถโยกมาใช้ ราวปีตั้งแต่ปีห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ช่วยติดต่อจนผมได้รถไฟฟ้ามาใช้ มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็เตียง และช่วยให้พี่พูนทรัพย์มีงานทำช่วยงานช่วยเหลือคนพิการด้วยกัน
แต่ขอบคุณครับขอบคุณพี่นะครับมากๆครับ
อืม อืมอืม
ที่ช่วยเหลือผมมาตลอด
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการลูกทุ่งตะวันแลงครับคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวิทยุคนแม่ลาว
นี่ก็คือเสียงของ
วิทยุเพื่อคนท้องถิ่นสร้างสิ้น
ดีเจหนุ่มก๊อตคนเมืองหรือว่าพี่หนอคำนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นคนฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าคนที่อยู่ด้านหลังไมค์เป็นพี่ดีเจที่หล่อคนหนึ่งนะเพราะว่าเสียงหล่อมากเลยแถมจัดรายการนี่มืออาชีพมากไม่บกพร่องอะไรเลยจริงๆ <laughs> แม้แต่จัดรายการก็ทำได้
ดีเจเสียงสวยขอฟังเพลงด้วยได้บอก เสียงได้อยู่เด่น
แอบฟังอยู่ข้างนอกนี่สุดยอดเลย <laughs> แอบฟังอยู่ข้างนอกนี่สุดยอดเลย
เป็นภาษาเหนือฮะ ครับ
โอ้เสียงนุ่มโอ้ เอฟ เอ็ม เลยมืออาชีพมากมาทำอาสาสมัครหรือว่าจัดเป็นเป็นอาชีพเลยครับ
เป็นอาชีพครับ
เป็นอาชีพเลยนี่มาจัดทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันครับผมทุกเย็น
ทุกเย็นเสาร์เสาร์อาทิตย์ด้วย
ช่วง เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณแปดโมงถึงสิบโมง
อืมอืม
แต่ตอนเย็นนี่ต้องจัดทุกวันนะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม ครับสวัสดีครับ แห่เทียนเข้าพรรษาเนาะ ครับสมบอกเป็นพิเศษไปตั้งได้เอ่ย แห่เทียนเข้าพรรษาเนาะ ครับ ครับผมเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันครับ
โดยปกติแล้วนี่นะรายได้จากงานที่เราทำที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถือว่าพอใช้จ่ายภายในครอบครัวไหม
ครับก็พอใช้จ่ายนะผมว่านะ
อืมทำไมพี่หนอคำถึง ยอมอ่าเหมือนกับเพิ่มเวลาทำงานเพิ่มขึ้นมาอีกอาทิตย์หนึ่งต้องตั้งสามสองชั่วโมงอะไรเงี้ยบางวันสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงด้วย
อ๋อก็ ผมก็อยากพัฒนาตัวเองนะเอ่อ
อืม
ให้มีความสามารถหลากหลายอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีอาชีพหรือว่ามีอาชีพติดตัวหรือว่ามี เขาเรียกอะไรนะความรู้
อืม
ความสามารถติดตัวเนี่ย ไปไหนเราก็เป็นเงินทั้งนั้นน่ะ ไปไหนเราก็เป็นงานทั้งนั้นน่ะ
อืม อืม
เราก็ไม่ตกงาน นะ
อืมอืมเราก็พึ่งพาตัวเองได้
ใช่เราก็พึ่งพาตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน
อืม
ถึงแม้เราจะมีสภาพร่างกายเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าสมองเราดีเนี่ยหรือว่าเรามีอาชีพติดตัวเนี่ย
อืม
อยู่ไหนมันก็ไม่ขัดสนหรอกครับ
อืม
เรามีงานเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็จะมีรายจ่ายโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อน
ครับ
ก็จะมีเงินเก็บแล้วก็จะมีเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ นำพาตัวเองไป สู่สิ่งที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็จะทำให้เรามีความสุข ขอกอดหน่อยมานี่มา ขอกอดหน่อย
หอมแก้มพ่อ
กอดหน่อย หอมแก้มก่อนหอมแก้มยังไง
หอมแก้มพ่อก่อนแม่สอนจุ๊บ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 
อืมพ่อหอมแก้มหนูด้วย
จุ๊บจุ๊บเลย
นี่อ่ะไปเลยอ่ะดื้อยังไงก็ดื้อเลยอ่ะ
นอกจากหน้าที่การงานที่ไม่บกพร่องแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่บกพร่องของชายผู้ร่างกายบกพร่องนะครับนั่นก็คือการทำหน้าที่ที่พึงกระทำในฐานะของความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับซึ่งหลังจากเสร็จจากเสร็จสิ้นจากภารกิจการงานแล้วพี่หนอคำก็จะให้เวลาทั้งหมดเลยนะครับอยู่กับครอบครัวที่มีคุณแม่ภรรยาแล้วก็ลูกสาวครับ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานหรือยังครับ
ประมาณสักสี่ปีกว่าๆนะฮะ
ไปเจอกันได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะก็ไป อบรมสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องคนพิการนี่แหละนะน้องเขาก็ทำงานอยู่ที่สมสมาคมเจอกันครั้งแรกเขาเราก็ไม่คิดอะไรนะ
อืม
ไม่คิดอะไรก็ เหมือนกับธรรมดาเงี้ย
ครับ
พบปะกันคุยกันธรรมดาเราก็คุยกันทางโทรศัพท์
อืม
คุยกันไปคุยกันมาก็ชอบพอกัน
ครับ
นะฮะ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็เราก็พิสูจน์ให้ พ่อตานะครับแม่ยายได้เห็นแล้วว่าเออเราก็มีความรับผิดชอบ
อืม ครับ
และเราก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกของเขาได้
อืม
นะฮะเมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยนะว่าเออเรา ไม่อยากจะมีภาระ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าลูกเราเกิดมาเนี่ยกลัวเขาจะเป็นปมด้อยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
นะ เราคิดว่าไม่อยากให้เขาเกิดมาแบบนี้แต่พอคิดอีกที เราก็น่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ที่มนุษย์ทุกคน เกิดมาก็จะต้องมีครอบครัว เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว เออไปดูลิงไปไปไปมานี่มามานี่มานี่
กลัวไหมครับพี่หนอครับ กลัวแบบกลัวโตขึ้นแล้วเขาจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหม
ก็กังวลอยู่นะผมว่าก็กังวล
อืม
กลัวเพื่อน
อยู่ กลัวเพื่อนจะล้อ
อืม
นะฮะ
อืม
อะไรแบบนี้เขาเกิดความน้อยใจหรือว่ามีปมด้อยเงี้ยเราก็
ครับ
กลัวเพื่อนจะนินทา
อืมกลัวเพื่อนเขาจะล้อเงี้ยเราก็หนักใจว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็ผมว่าธรรมชาตินะฮะหรือว่าการเวลาคงจะทำให้เขาได้เข้าใจ
ครับ อืม
อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
ว่าพ่อของเขา ไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้นะก็พยายามจะสอนนะ
โตขึ้นอืม
พยายามจะสอนพยายามจะอธิบายให้เขาได้เข้าใจ
อืม
นะถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่เข้าใจว่า พ่อเขาพิการอย่างเงี้ย
อืม
นะแต่ถ้าโตขึ้น
อืม
ผมคิดว่าการเวลาหรือว่าเราพยายามสอนเขาพยายามจะบอกเขาแบบนี้เขาก็คงจะเข้าใจเราเอง
ครับ ไม่ตอบอย่างนี้ต้อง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  ข้าวฟ่างคะโตขึ้นจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ไหม ดูแลไหม ถ้าดูแลสัญญากันหน่อยเกี่ยวกันหน่อย สัญญาอ่าสัญญาสัญญาคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวก้อยกับคุณพ่อเร็วเอาหอมแก้มเลยหอมแก้มสัญญาหนึ่งสองสามจุ๊บกว่า
แล้วพ่ออ่ะพ่ออ่ะ
เอาแล้วพ่ออ่ะ
พ่อ
พ่อน้อยใจแล้วไม่หอมแก้มพ่อ
มาเร็ว เอาหอมแก้มพ่อหน่อยเร็วหอมแก้มพ่อหน่อย
พ่อหน่อยพ่อหน่อย
หอมแก้มพ่อหน่อย
หนึ่งสองสาม
รู้จักกันใหม่ๆก็เขาก็นิสัยดีขยันทำงาน
อืม
ซื่อสัตย์
อืมอืม
ก็เลยภูมิใจเขา
ครับ
ภูมิใจว่ามันช่วยตัวเองได้อีเนาะหาเงินหาทองได้อีเนาะ เก็บซื้อนั่นซื้อนี่เป็นครอบครัวเขาเครื่องซักผ้าเป็นตู้เป็นอย่างมันหมดรถหม
ผมว่าชีวิตผมก็ ไม่แตกต่างกับคนปกตินะ
อืมอืม
นะ ผมคิดดูแล้วเราก็ทำหน้าที่อย่างครบสมบูรณ์ละ
ครับ
ของการเป็นพ่อของการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะ ถึงแม้มันจะไม่เต็มที่แต่ในความรู้สึกของเราก็คือเต็มที่ของเราละ
ครับผม
ครับ ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ย อนาคตเรามองไม่เห็นนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา บางครั้งเราอาจจะตั้งเป้าไว้นะฮะตั้งความหวังไว้แต่ว่า บางครั้งเนี่ย นะฮะ มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
ครับ
สิ่งที่เราทำก็ต้องวันนี้ ตอนที่เราหายใจอยู่เนี่ยนะครับเราต้องทำดีที่สุด แล้วก็วันต่อๆไปเราไม่ต้องกังวลครับ